โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โนบิตะคุงนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เข้าคูหากาเบอร์ที่ตนเองชอบนะครับ ก็วันนี้พี่โนบิตะก็จะมาทำการแกะพัสดุเนาะ พอดีว่าโทรศัพท์ Samsung Galaxy S สิบ ของพี่โนบิตะมันไปหวันแล้วนะครับ ก็คือมันกลับบ้านเก่าของมันแล้ว ตอนนี้พี่สั่งเครื่องใหม่มาแล้วนะครับ อ่า ก็ราคาเบ็ดเสร็จเลย สองพันเจ็ดร้อย บาท โอ้โห เกือบ สามพัน นะเนี่ย อ่า ส่งโดย Flash Express นะครับ เพิ่งได้รับวันนี้ อ่า เนื่องจากว่ามันไม่มีกรรไกรนะครับ พี่ก็ต้องเอาตัวเนี้ยปลายของกรรไกรตัดเล็บมากรีดกล่องนะครับ มาแกะดูกันครับว่าจะเป็น เอส ยี่สิบ Plus หรือ เอส ยี่สิบ ธรรมดา หรือ เอส ยี่สิบ เอฟ อี กันนะครับ เปิดออกมาก็จะมีบับเบิ้ลอย่างนี้นะครับ อ่า รู้สึกว่าจะเป็น Samsung รุ่นใดรุ่นหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็คนที่เข้ามาชมนะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กำลังใจให้หน่อยนะครับ อ่ะ เปิดออกมาเลยนะครับ รู้สึกว่าคนขายไม่ได้ติดเทปมาชั้นแรกนะครับ ชั้นนี้ก็น่าจะไม่ได้ติดเทปมา อ่า มาแล้วนะครับ ตัวเครื่อง เป็นรุ่นไหนเอ่ย แต่แต่ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ตามสั่งตรงปกนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะต้องไปรีเซ็ตก่อนนะครับ ให้มันลื่นปื๊ดลื่นปาดก่อนเนาะ อืม อ่า Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ เครื่องที่สั่งมานะครับ จอเป็นเส้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวจะต้องโหลดแอปมาแก้นะครับ อืม เดี๋ยวรอดูรีวิวฉบับเต็มคลิปที่สองนะครับ อืม อันนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รีเซ็ตลบทั้งหมดครับ อ่า เป็นสีเทานะครับ อืม นึกว่าจะไม่ตรงปกซะแล้ว อืม เดี๋ยวจะใช้วิธีแก้ด้วยแอปนะครับ อืมก็ดีกว่ามีจุดดำอะเนาะ อืม โอเคนะครับ